ขี้ลีฟ้าวขี้เหี้ยไก่ เออ สวัสดีครับผม นี่นะ ห้องทองจีหนังนะครับ <laughs> เบิ่งพี่น้องครับ นี่ นี่ต้องรอให้วะ โอ้ ต้องรอให้อัน โอ้ ให้ก็คนซ้อตัวหนึ่ง เป็นยังไงพี่น้องเป็นยังไง เป็นตะกินได้บ่ล่ะเป็นแข็งแข็งเด้งๆสิโอ้คอลลาเจนดิ คอลลาเจนแบบนี้เลยอ่ะ พี่น้องเคยกินบ่ โอ้ เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง ต้องเอาขึ้นมาวางไว้ให้ให้ความร้อนออกไปซะก่อน เดี๋ยวไว้มัน กรอบๆแต่ความเย็นมันได้ออกก็สิ ทุบยากจักหน่อยครับ ตุบๆๆๆนี่เห็นบ่เวลาแห้งกรอบ ก็สิทุบง่ายครับ กินบ่ยากหรอกครับผมข้าวเหนียวปั้นร้อนๆ เห็นบ่ กรอบบ่ล่ะ พี่น้อง นัวๆละลายในอันช่องปาก กรอบปวด สำหรับผู้ที่แขวดีเด้อพี่น้องเด้อ แขวบ่ดีอันย่างกายเลยบ่เลื่อนผ่าน โอ้ยขอบ่เบิ่งดอกจักเฮ็ดอีหยังเมามัดก็ได้ นี่ครับ อ๋อ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เปีย ได้ น้ำหนักดีแต่ควันนี่แหม น้ำหนักก็ควันซ้อพี่น้องครับ เดี๋ยว โอ้ไม่ละทั้งเปีย โอ้ คุ้มค่าหนูเนาะยี่สิบบาทเนี่ย ในสี่ตอนนะพี่น้อง ซื้อไข่มาทอดสิบ่ดีกว่าว่ายี่สิบบาท โอ้ยเนาะ นะพี่น้องไหมกินยาข้ามต้องข้ามให้เบิ่งว่ามันกินได้นะ อืม หนึ่งตัวนี้ซุปว่างั้น <coughs> อันนี้ครับ อ่ะ นี่ครับกวางไว้ยังแซ่บนะแต่ไปกินของอื่นบ่แซ่บได้พี่น้อง ผิดสูตร อืมเข้มไปลง แต่บ่เข้มก็ก็สิมีกลิ่นเนาะ เขาเจ้าเอียบเข้มมาก นี่ครับ อืม โอ้แซ่บอยู่ดีพี่น้อง เข้มๆนัวๆจังไดบุ หอมๆ อืม อืม ความต้องดี ไปเบิ่งแต่ทางพี่ครับ ว่ากล้องผมเปิดตรงนั้นครับ มีฝาปิดฝาเปิด อัตโนมัติ บ่ได้เบิ่งมุมกล้องเลยพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งพี่นะก็เลยเหลียวไปทางพี่ครับ แต่ว่ากล้องผมสั่งข้าม จับ ดวงตา ซ้ายขวาอย่างเร็ว อืม <laughs> เจ้า พี่น้อง ว่าเป็นอย่างนี้ ควนนี่เหรอ ควนคือหนัง โอ้ทานตัวนี้ อืม โอ้พี่น้องครับนี่ ลองกัน ให้ให้ให้กรอบๆกัน ความ ไม่บ่ล่ะ นี่พี่น้องครับ เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม อ้าโอ้โห อืม โอ้ ลองทุบดูหมดพี่น้อง อืม โอ้ เอาคำสุดท้ายพี่น้องครับ เบิ่ง อืม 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 คักอยู่พี่น้อง อืม ร่างกดว่าเสมอกัน งามเด่นอย่าขวาง อืม แซ่บอยู่พี่น้องครับ